8 ทีการันตีตัวปลิว อะไรคือตัวปลิวครับ ท่านี้เหรอ ตัวอ่อนหรือเปล่า เจ้าวายุปะทุไฟ มาแล้วนะครับ ชุดแรกของซีรีส์ Rampage United ประจำปี 2022 นะฮะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงหมุน 8 ทีการันตีกินเกลือ เจอกันเป็นประจำแทบจะทุกวันกับรายการล้างตู้นะฮะ รอบนี้ครับของรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นชุดพ่อหนุ่มธาตุวายุนะครับ คือซีรีส์ Rampage ปี 2022 เนี่ยเขาจะเล่นเป็นธาตุนะ เท่าที่ผมลองหาข้อมูลมาเนี่ยมันจะมีธาตุไฟสายฟ้า ลมน้ำ ส่วนอีกธาตุหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าปีนี้มันจะมี 5 ชุด แต่ปีก่อนๆเนี่ยมันจะ 4 ชุดนะ ปีนี้พิเศษมากนะครับ วันนี้ก็เป็นธาตุวายุมาก่อนเลย ส่วนอันนี้อีกอันนึงเป็นท่าเต้นเนาะ อะไรครับเนี่ย ท่าทิ้งตัวสู่พื้นดิน แอนหลัง โอ้ยกระดูกจะหัก <laughs> ท่าดัดตัวบ้อนี่ แอนหลังเรียกพลังนะครับ ก็มาลุยกันเลยครับ เลือกของไว้ด้วยการออก 2 ชิ้นกดหมุนเริ่มที่ 9 เพชรฮะ ไม่ต้องลุ้นเหมือนเดิม 9 เพชรแล้วก็ 49 99 149 199 299 399 เรียบร้อยครับ ท่าทางปวดหลังมาก่อนนะ ท่านี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่านั่งนานๆ ตัวไม่อ่อนจริงทำไม่ได้นะเนี่ย แล้วก็จบด้วย 499 เป็นชุดพ่อหนุ่มธาตุวายุนะครับ เวนตัสโลก เห็นแต่เสื้อ ช่วงนี้รู้สึกบั๊กหรือเปล่า คือต้องเปิดแพ็คก่อนถึงจะเห็นครบทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ มาดูรายละเอียดของชุดนี้กันนะครับในส่วนทรงผมก็เป็นทรงสีเทานะ มีหางเต่าข้างหลังยาวๆด้วย ส่วนตรงลายเพ้นหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเด่นเลยนะ เป็นแบบลายกากบาท แล้วก็ดวงตาเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงบริเวณเสื้อ อ้าว ไม่ได้ซ่อนกระเป๋าครับ ซ่อนเกราะอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนเอฟเฟกต์เขาบอกว่าจะแสดงเมื่อเราวิ่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ อันนี้กางเกงรองเท้าประมาณนี้นะครับในส่วนของท่าทางก็เป็นแบบทั่วไปนะ ยังไม่ใช่ระดับสูงสุดนะครับ เป็นท่าแบบแอนหลังแล้วก็ดึงพลังสายฟ้าเข้ามาหาตัวนะฮะ สรุปราคานะครับ ล้างตู้นี้ทั้งหมด 1,702 เพชร หรือประมาณไม่เกิน 500 บาทนะฮะ ได้ชุดกับท่าเต้น แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูในเกมกันนะครับ ว่าเอฟเฟกต์ของชุดจะสวยขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ตอนแรกผมตั้งใจจะใส่ชุดนี้ลงไปเล่นในโหมดแรมเพจนะครับแต่ว่าณวันที่อัดคลิปเนี่ยโหมดแรมเพจมันยังไม่มานะฮะมันมีแค่ชุดกับท่าเต้นเท่านั้นเองก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นในโหมดโดดร่มกันก่อนเลยวันนี้กด 14 มาลงในโหมดทั่วไปนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าโหมดทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะคึกคืนเต็มไปด้วยบอทมากมายหลายคนบอกให้ผมไปเล่นแรงค์คือผมไม่อยากกดเข้าไปนะเพราะว่ามันเจอบอทและไม่ใช่บอทแบบว่าไก่กานะบอทโคตรโหดอ่ะคือมันเป็นบอทแบบเวอร์ชั่นลูก GM อ่ะโหดเกินมาลงกันที่วงฟ้าอีกแล้วจังวันนี้หยิบปืนมาด้านหลัง เปิดก่อนเนาะ เปิดก่อนนะพี่ตูน พี่ตูนตัวตึงชุดขาวมาแต่ไกล ล้มดังตึงนั่นแหละ เจอหมัดหน่อยไหมพี่ตูน S S ยับไป2ทีแตก เฮ้ย มาไงหัวเหลืองอู้นู่นอีกคน ทำไมมาทีละคน2คน เปลี่ยนปืนก่อนไม่ไหวพลาสมาต้นเกมมันร้อนไว M4 ดีกว่า2คน คนเดียวดิ คนนู้นล้มไปไหน ไปไหนหัวตายยิงอะไรข้างบนน่ะ มือมองท้องฟ้าโชว์ไปหนึ่งที ตีเดียวกันแน่ๆเลยแต่ว่ารอดไปคนหนึ่งนะผมว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเกิดใหม่แล้วก็มาเอาคืนผมแน่เลย ฟาร์มกันต่อนะต้นเกม วงฟ้าฟาร์มอยู่คนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าอิ่มแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราต้องหาปืนที่ไม่ค่อยได้เล่นดีกว่าเบื่อเล่นปืนเดิมๆมาก freefire แต่ว่าจะเล่นอะไรดีอ่ะปืนที่ไม่ค่อยได้จับนี่มะ M60 น่าจะดีนะเพราะว่ามันใส่ชิปอัปเกรดได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ M60 อ่ะ GM เขาแก้บั๊กนั่งยิงไร้เสียงแล้วนะเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะครับอัพขึ้นเวล3เนี่ยเห็นไหม ตอนนั้นที่รีวิวชุด BTS อ่ะจำได้แม่นเลยว่าตอนนั่งยิงแล้วมันไม่มีเสียงสุดท้ายก็เป็นบั๊กนะครับตอนนี้โดนปรับแก้เรียบร้อยเพราะตามจริงอ่ะ M60 มันเป็นปืนแบบตระกูลปืนกลหนักอ่ะมันไม่ควรจะยิงไร้เสียงได้นะ อุ๊ยใครตอด หัวแตก ไม่รู้เรื่อง แค่ล้มนะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในโดรนเมื่อกี้แน่เลยเห็นอยู่คนหนึ่งแต่ว่าไม่รู้เขาพาชาวแก๊งมาด้วยหรือเปล่า รีบขึ้นไปดูก่อน อุ๊ย ยิงหัวเป็นหนึ่งปุ๊บโอ้ เยอะเว้ย3คน มาดิสาว มาดิ อูซี่เหรอ อูซี่เหรอสาว หมดตี้นะนอนโอ้โหจังหวะนี้สะพานโค้งโชว์ไปหนึ่งที หลังจะหัก <laughs> ยิงเสร็จวอร์มร่างกาย ยืดเส้นยืดสายนะเหมือนไม่ใช่ท่าเรียกพลังอ่ะมันน่าจะเป็นท่าแบบบริหารกล้ามเนื้อมากกว่า เดี๋ยวขอช้อปปิ้งตู้รถเข็นก่อนช้อปปิ้งช้อปปี้ตั้งแต่มีตู้นี้เข้ามาหาของง่ายขึ้นเยอะ เปลี่ยน scope ก่อนนะครับ scope จับความร้อนบอกตรงๆอ่ะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยใส่แล้วมองยากกว่าเดิมใช้เป็นคูณ4ธรรมดา ใช้ดีกว่านะครับ มาดูชุดกันก่อนนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่พ่อหนุ่มธาตุวายุนะเป็นชุดสีเหลืองมาพร้อมกับเอฟเฟกต์โอ้ย ใครเขามาขัดจังหวะตอนรีวิวชุดอีกแล้วเนี่ย ดีนะไม่ยิงหัว ขอเคลียร์หน่อยดิ เคลียร์ไม่ลงคงต้องเลีย เฮ้ย ว่าไงตูน ไม่เจอกันนานสบายดีไหม พาเพื่อนมาด้วยเหรอ พาเพื่อนมาด้วยเหรอเฮ้ย มาดิ ว่าไงหัวเหลืองล้ม3ต้องเหลืออีกหนึ่ง น่าจะแถวๆนี้แหละ ซ้ำไปก่อนหนึ่งนุ่น หมดตี้ไปดี โอ้โหจังหวะนี้สะพานโค้งโชว์ไปหนึ่งที <laughs> เห็นท่าแล้วปวดหลังแทนอันนี้ไม่ใช่ตูนบอดี้สแลมนะน่าจะเป็นตูนหลานยายต้อย วิคนนี้มี100 นัดด้วยโอ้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 ย ใครอีกวะ อยากลอง100 นัดเหรอ100 นัดงัดหัวแตก ไม่ได้จับนานแล้วนะครับเปลี่ยนจาก M60 มาเล่นเป็น100 นัดละกันมันใส่ชิปอัปเกรดได้มะจำไม่ได้แล้วเนี่ย ขอลองซื้อก่อน อ๋อไม่ได้100 นัดมันอัปเกรดไม่ได้แล้วนะครับแต่เวลาใช้งานจริงอ่ะผมรู้สึกว่า M60 มันรัวกว่านะรู้สึกจะยิงดีกว่า แต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็น100 นัดบ้างละกันเพราะมันเป็นปืนที่นานๆจะได้เล่นทีนึงนะในรอบปีเลยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมปีนี้ยังไม่ได้เล่น100 นัดเลยเท่าที่จำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วแหละที่แน่ๆนะฮะ มาดูชุดกันอีกรอบนะครับและนี่ก็คือเสาหลักวายุจากแรมเพจปี 2022 ครับ เป็นแรมเพจ Generation ที่ 4 แล้วนะ ในปีนี้จะเกี่ยวกับธาตุพลังต่างๆนะฮะ ซึ่งชุดที่เห็นเนี่ยก็เป็นของธาตุลมสีเหลืองนั่นเอง ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมีชุดอะไรเจ๋งๆออกมาให้ใส่เล่นกันบ้าง ซึ่งปีนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชุดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชม ผมรีวิวจนครบทุกชุดแน่นอนนะฮะ นี่โชว์ท่าเบ่งพลังไปอีกหนึ่งที กว่าจะได้พลังหลังจะหักก่อนไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้เห็นได้โดนคนหนึ่งนะ นู่น สวัสดีนับ เก็บของเหรอ มาดิ ฮันแน่ ใช้พันควางตัว เอ้า แล้ววิ่งออกมาทำไม เฮ้ย อ๋อ วิ่งไปหาเพื่อน สกายเลอร์เหรอ สกายเลอร์เหรอ ล้มสอง มีคน อ๋อ เขาวิ่งไปหาเพื่อนนี่เอง ก็ว่าอยู่พรางตัวอยู่ในควันก็ปลอดภัยอยู่แวว ทันไหมเนี่ย ตั้ง ice wall แล้วอะ ไม่ทัน ดักบนบ้านแล้วกัน ขึ้นมาแล้วโดนลูกซองแน่ ไม่มาเหรอ ไม่มางั้นเดี๋ยวลงไปหา เอาระเบิดไปลูกไป หยอดไว้ก่อน อุ้ยโดนเองด้วย มาเดล้มหนึ่ง มาเด ล้มสอง หมดตี้นะครับนอนนอน เบ่งพลังโชว์ไปหนึ่งที ไม่มีดีไซน์ท่าอื่นนะแบบว่ายกมือยกไม้ขอพลังอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องสะพานโค้งอันนี้คือไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจคนออกแบบท่าเลยจริงๆนี่นะฮะเอฟเฟกต์ของชุดนี้ก็คือจะมีเส้นเหลืองๆพุ่งออกมาจากชุดแบบนี้ตอนที่เรากดวิ่งค้างต่อเนื่องนะแต่ถ้าเราหยุดวิ่งเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะไม่มีนะครับใครอยากให้เอฟเฟกต์มันติดตลอดก็ต้องวิ่ง วิ่ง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 แบบพี่ตูน และข้างหน้าใครยิงอะไรครับ นั่งทำไรวัยรุ่น อ๋อ ยิงกับคนนู้น ไปเลยทั้งคู่ เขายิงกันอยู่ ไอ้ผมนี่ก็ชอบมาแจม ชอบจริงๆยิงคนข้างหลัง มีอีกป่ะบนป้อมเฮ้ยตรงนู้นมีลูกศรขึ้น นู่น ขึ้นหอไปแล้ว เปิดก่อนเลย2คน เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ล่วง ไม่ติดหัวเลยมุมนี้มันยิงยาก เข้าไปชิดก่อน ก่อนที่จะเข้าไม่ได้ บนสะพานมีคนนะ โอ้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  แม่ไม่ล่วงหมวกหนาด้วย เนี่ย100 นัดมันเป็นแบบนี้แหละ อุ๊ย ล้มหนึ่ง มาดิ มาดิแม็ก10เหรอ แม็ก10อ่ะเจอคองซวงหน่อย ซ้ำทิ้งก่อน ไกลเกินเดี๋ยวโดนลัด100 นัดกระสุนมันเยอะแต่มันยิงเบานะความแรงต่อนัดมัน ไม่ค่อยไหวอ่ะ ผมว่า M60 ยิงมันกว่านะครับอันนี้คือตามความรู้สึกนะยังไม่ได้ลองเทียบแบบจริงจังเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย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  สองทาง ผมว่าเดี๋ยวเราต้องรอดักคนทางขวาก่อนนะไม่งั้นเราจะโดนล้อมสองทางรอแถวเนี้ยเดี๋ยวก็โผล่มาวงเริ่มบีบแล้วเอ้ยเสียงมา ไม่ล้ม มาแล้วเหรอ ไปไหนเล่า ชื่ออ่านว่าอะไร เจ้าหมูอ้วนปะ ฟอนต์ไม่ค่อยคุ้น เอาล่ะตอนนี้3คน สุดท้าย3คนสุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดเพราะว่าผมยังไม่เห็นตำแหน่งเขาทางซ้ายเห็นแล้วอ้อมไปคนหนึ่ง ทางขวาเห็นคนหนึ่งบนภูเขาเหลือคนหนึ่งที่ยังไม่เห็น ต้องค่อยๆดันไปนะเพราะวงมันบีบไปทางซ้าย ถ้ารอวงบีบเนี่ยเราจะเข้าลำบาก มีคนยิงกัน2จุดหลอยหลังเลยแบบนี้ซ้ายเนี่ย2คน ขวานี่น่าจะคนหนึ่ง นี่ไง เล่นอะไรกันวัยรุ่นขอเล่นด้วยคนได้ไหม หัวเตก <laughs> หลอยฟรีอีสปอร์ต เอาละตอนนี้ ตัวตัวอีกแล้วนะ ตัวตัวคนสุดท้ายน่าจะบนป้อมนะ ทำเลเขาดีด้วยอะ อยู่ในวง แต่ว่าวิ ยิงคมด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเราก็มีที่แอบเหมือนกัน จ่อยวอลเล่นก่อน เขาใส่ไอ้ skill ไนลิมาด้วยอ่ะดูดิ ไอวอ รีเลือดตัวเองได้ skill นี้ไอวอถึกมากไม่ค่อยอยากจะเจาะเลยเอาล่ะเรามาดูกันวงท้ายไปไหนนะครับ โอ้โหมองไม่เห็นจุด เดี๋ยวนี้มันไม่แสดงจุดแล้วหรอว่าจุดสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนอ่ะ กันคนไปดักใช่ไหม ไม่เป็นไร ตัวน่าจะไหว ระหว่างนี้ก็ชาร์จพลังรอก่อน <laughs> กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเอ้ยไม่ใช่ คนละเรื่อง ลงมาแล้ว เปิดไปก่อนหนึ่งชุดอุ้ย โอ้โหยิงอย่างเจ็บ ตึงนะคนนี้ ตึงจะจัด มีการออกมาดักรอยิงด้วยนะเหลี่ยมหนาเตอะ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน ไม่ให้ยิงหรอก ไปคุยกับระเบิดก่อนไป เอาไปหนึ่งลูก
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
สองชาร์จด้วยนะ เอาไปอีกลูก มาเด้ ว้าว โอ้โหเกือบแตก เมื่อกี้โดนซองชาร์จไปตูมหนึ่งด้วยแต่ว่าไม่แตก เหลือเลือดอยู่หน่อยนึงเกือบขิดแล้วไหมล่ะ แม่มันจริงเกมนี้20 กว่าคิวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแรกของ แรมเพจ 2022 เป็นชุดที่เอฟเฟกต์ชัดเจนใครที่วิ่งบ่อยๆเนี่ยน่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์เต็มๆตาแน่นอนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปรอดูแล้วกันว่าจะเป็นของธาตุอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.